เซสโก้ฮีโร่นาทีบาป แมนยูบุกแบ่งแต้ม เวสต์แฮม จากความพ่ายแพ้ที่เกือบสมบูรณ์แบบ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือค่ำคืนที่ลอนดอนสเตเดียม ค่ำคืนที่เวสต์แฮม เกือบจะได้ชัยชนะอันล้ำค่า และค่ำคืนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิสูจน์อีกครั้งว่า พวกเขาไม่ยอมแพ้ จนวินาทีสุดท้าย เกมนี้ไม่ใช่คืนที่ยูไนเต็ดเล่นได้ดีที่สุด จังหวะขาดหาย พลังงานไม่เต็ม ความคมในเกมรุก แทบมองไม่เห็น แต่ฟุตบอลไม่เคยวัดกันแค่ความสวยงาม มันวัดกันที่หัวใจ นาทีที่ ห้าสิบ เวสต์แฮมได้ประตูขึ้นนำจากโทมัสซูเชก ลูกเปิดต่ำของจารอดโบเวน จบด้วยปลายสตั๊ดที่ทำให้สนามทั้งสนาม ระเบิดเสียงเฮ่ช่วงเวลานั้นเวสต์แฮมไม่ได้แค่นำ แต่พวกเขาคุมเกม วิ่งสู้ เข้าปะทะ และกล้าเล่น เหมือนทีมที่กำลังหนีตายจริงๆ โบเว่นคือพลังไม่รู้จบ ซัมเมอร์วิน สร้างปัญหาไม่หยุด วันบิดซาก้า ถึงขั้นสกัดลูกยิงของ ลุค ชอ บนเส้นประตู ราวกับมันคือประตูชีวิต ฝั่งแมนยู มาติอุดคุนยา เย็บหาย เอมเบโม หลุดจากเกม บรูโน่ พยายาม แต่ไม่พอ ไมเคิลคาริก มองเห็นแล้ว และเขากล้าเสี่ยง นาทีที่ หกสิบเก้า เขาส่ง เบนจามินเซตโก ลงสนาม และเมื่อเวลาเดินผ่าน นาทีที่ เก้าสิบ พร้อมกับการเปลี่ยนฟูลแบ็กเป็นกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคน นี่ไม่ใช่การเล่นเพื่อไม่แพ้ แต่มันคือการเล่นเพื่อเอาคืน นาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ไบรอัน เอมเบโม เปิดบอลมาแบบไม่สมบูรณ์ ลูกที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่สำหรับเซตโก มันคือโอกาสเดียว เขาไม่จับ ไม่คิดนาน แค่สะกิดเปลี่ยนทางบอล ส่งมันโค้งเสียบเสาไกล ผ่านมือ แฮร์มันเซน เงียบ ทั้งสนามเงียบ ก่อนเสียงของแฟนยูไนเต็ดจะดังขึ้น หนึ่งต่อหนึ่ง เวสต์แฮมสุด สองแต้มที่เกือบจะได้ หลุดมือไปในวินาทีสุดท้าย นูโน่ เอสปิริโต ซันโต ยอมรับ นี่คือความเจ็บปวด แต่ก็เป็นฟอร์มที่เขาภูมิใจ ส่วนคาริก เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่ฟอร์มที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่เขาเห็นในห้องแต่งตัว คือความหงุดหงิด และนั่นคือสัญญาณของทีมที่ยังหิวชัยชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจหยุดสถิติชนะรวด แต่พวกเขายังไม่หยุดความเชื่อ และในลีกที่โหดร้ายแบบนี้ บางครั้ง หนึ่งแต้ม อาจมีค่ามากกว่า สาม แต้มที่ได้มาอย่างง่ายดาย ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ